สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายด้วยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะ พลังงานของราศีกันย์ ดาวศุกร์ดาวจันทร์ลัคนา หรือผู้ที่เกิดเดือน เอ่อกันยายน คนที่คุณถอยออกมาครึ่งแรกของเดือนกรกฎาคม เอาละค่ะ เรามาเริ่มพลังงานกันเลยนะ การอ่านพลังงานเป็นการอ่านตามหน้าไพ่นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง พลังงานแรกนะคะ จะเป็นพลังงานของคุณ แล้วก็พลังงานที่สองจะเป็นพลังงานคนของคุณ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะ การอ่านเป็นการอ่านแบบภาพรวมทั่วๆไป ให้รับชมแบบด้วยความบันเทิง เอาละค่ะ มาเริ่มกันเลยนะ พลังงานของคุณ Three of Pentacles เขามองคุณอย่างไร Three of Cups The Sun The Tower ความรู้สึกของคุณตอนนี้ The High Priestess King of Swords Queen of Cups พลังงานของคุณตอนนี้นะคะ ราศีกันย์ คุณ คิดถึงนะคะการวนกลับมารวมกลุ่มกัน การกลับมาเจอกัน หรือการ มีโอกาสกลับมาติดต่อสื่อสารนะคะ ในลักษณะของอาจจะเกี่ยวข้องกับงาน หรืออาจจะเกี่ยวข้องกับ การได้ทราบข่าวจากคนคนนั้นของคุณนะคะ ที่ คุณยังนึกถึง ยังรู้สึกนึกถึง เชื่อมโยงจากโซเชียลออนไลน์ หรือเชื่อมโยงจาก ญาติของเขาหรือเพื่อนของคุณที่รู้จักเขาอะไรสิ่งเนี้ยนะมองมองเห็นถึงสิ่งนี้ที่เชื่อมโยงกับ พลังงานตัวคุณไปถึงคนของคุณนะคะ มันเป็นการคาดหวังว่า เรายังจะมีโอกาสได้วนกลับมาเจอกันไหม พูดคุยติดต่อสื่อสารหรือรวมกลุ่มอะไรสิ่งนี้นะคะ หมอมองเห็นถึงพลังงานนี้ ทีนี้มาดูว่าเขามองคุณอย่างไรนะเขามองคุณว่าคุณเป็นคนโดดเด่น เป็นคนที่มีความสุข เวลาเจอหน้า เวลารวมกลุ่มร่วมงานหรือร่วมชั้นเรียนหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เขาก็มองว่าคุณอ่ะเป็นคนที่นำความสุขนะมาสู่ชีวิตเขา เป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตเขาเนี่ยนะเคยพังทลายแล้วกลับมาสามารถมีความสุขหรือเริ่มต้นใหม่ได้ แต่ไอ้สิ่งเนี้ยที่คุณเคยมอบให้เขาความเป็นมิตรภาพที่ดี ความเป็นเพื่อนที่ดีนะหรือว่าเข้าใจคุณเนี่ย แต่ตอนนี้เหมือนเหมือนเขาไม่เข้าใจอะนะคะ ความสัมพันธ์ที่ดีงามมากๆเลยเนี่ยนะคะ ที่มันเป็นแบบมิตรภาพที่แบบว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น คุณจะไม่ได้แยกจากกันหรือไม่ทอดทิ้งกันนะในความสัมพันธ์ที่ดีที่ทำให้มีความสุขในกลุ่มเนี่ยนะคะ หรือว่าในมิตรภาพนี้ แต่ตอนนี้เขากำลังรู้สึกว่าสิ่งนี้มันหายไป มันเปลี่ยนแปลงไปจากอารมณ์ความรู้สึกของคุณหรือการกระทำของคุณ เขากำลังมองสิ่งนี้ว่าคุณเปลี่ยนไปนะคะ ไม่เหมือนเดิม มีบางสิ่งบางอย่างซ่อนไว้ในพลังงานของคุณนะคะหมอกำลังมองเห็นสิ่งนี้ คุณเป็นคนที่ทำให้เขามีความสุข ตอบสนองหรือสนับสนุนนะคะ ให้เขาประสบความสำเร็จ โดดเด่นดูดีหรือ support แต่สิ่งนี้คุณไม่เป็นสิ่งนั้นแล้ว เขามองสิ่งนี้อยู่นะคะ ตรงหรือเปล่าราศีกันย์ลัคนากันย์ช่วยคอมเมนต์บอกหมอแจนด้วยนะคะ เรามาดูว่าความรู้สึกตอนนี้ของคุณ คุณไม่แสดงออกความรู้สึก ไม่ว่าจะเป็นความน้อยใจ ความไม่มีความสุข ความทุกข์ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นตัวตนของคุณ คุณซ่อนนะคะ ความรู้สึกอ่อนไหว หวั่นไหวนะคะ ไว้ และคุณก็แสดงออกทีท่าว่านะคะ จริงจังกับชีวิตเข้มแข็งแข็งแกร่งนะคะ คุณได้เข้าใจคำตอบแล้วว่านะคะ ใครบางคนที่คุณควรจะเย็นชา ใครบางคนที่คุณไม่จำเป็นจะต้องใจดี หรือแสดงออกความเห็นอกเห็นใจและทำให้เขามีความสุข คุณอะไม่จำเป็นจะต้องเป็นสิ่งนั้น คุณอยากได้ความรักที่ดีนะคะ ตอนนี้มันเหมือนพลังงานของคุณรู้สึกน้อยใจในอารมณ์ความรู้สึกของคุณ แต่คุณแสดงทีท่าว่านะคะ เพิกเฉย เมินเฉย หรือว่าเย็นชา หรือว่าไม่ต้องการสิ่งนั้น พยายามจะตัดคนคนนั้นออกไปอะนะคะ ไม่ออก ไม่แสดงออกความรู้สึกที่โรแมนติกนะคะ มันเป็นความเจ็บปวดด้วย คุณควบคุมสถานการณ์นั้นไว้ในความสับสนในหัวใจของคุณ ถ้าคุณเจอคนคนนี้ในสถานที่ใดก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนหรืองานหรือเรียนนะคะ ที่ปฏิสัมพันธ์หรือในโซเชียลออนไลน์นะ ที่คุณเห็นหรือเขามาเห็นคุณ เอาละค่ะ นี่เป็นพลังงานของคุณนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูฝั่งคนของคุณบ้างนะ ราศีกันย์คนของคุณนะคะ Knight of Wands คุณมองเขาอย่างไร Four of Cups The Death และ Two of Pentacles ความรู้สึกของเขาตอนนี้ Judgment แปดเหรียญ แปดไม้เท้า โอเค <coughs> ตอนนี้นะคะ พลังงานของเขานะคะ หมอมองเห็นถึง การที่นะคะ จัดขอบเขตนะ หรือกลับมานะ เพื่อปกป้อง คือเหมือนคนที่กลัว กลัวความสัมพันธ์นะคะ ที่เขาอะนะคะกำลังคิดว่าเขาอะ สนใจคุณอยากเลือกคุณนะคะอยากได้คุณเป็นแฟนอยากได้คุณเป็นภรรยาแต่เขากลัวประสบการณ์ที่ผ่านมาเขาก็เลย ตั้งขอบเขต เพื่อปกป้อง ความรู้สึกที่แย่ในอดีตของเขาที่เขาเคยผิดหวังเสียใจนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเขาเอง ไม่คู่ควรที่จะได้รับความจริงใจจากคุณความรักที่ดีจากคุณทำให้เขามีความสุขหรือคนที่สนับสนุนเขา หรือเขาไม่ได้รับความรักจากคนที่เป็นแม่ของเขาคนในครอบครัวของเขาเขาก็เลยรู้สึกว่า นะคะไม่เชื่อมั่นไม่เชื่อใจจากประสบการณ์ที่ผ่านมาเขาก็เลยสร้างกำแพงเพื่อดันคุณออกไปนะเป็นการปฏิเสธความรักความสบายใจและก็ความสุขเพราะเขาไม่เคยได้รับ คนคนนี้มีปัญหากับแม่ของเขาในความสัมพันธ์ครอบครัวและก็เคยผิดหวังเสียใจเกี่ยวกับเรื่องภรรยาของเขาหมอมองเห็นถึงสิ่งนั้นและเขาก็เชื่อว่าการที่แต่งงานอยู่กินหรือความรับผิดชอบเป็นสิ่งที่เขาไม่ต้องการ นะคะในจิตวิญญาณเขาเป็นสิ่งนี้ตอนนี้คนของคุณคิดสิ่งนี้นะคะเหมือนว่า สร้างขอบเขตออกมาเพื่อผลักดันไม่ต้องการบางสิ่งบางอย่างที่ดีนะเขาก็เลยนะเป็นสิ่งนี้อยู่ตอนนี้นะคะ มันเหมือนว่าคนที่เหนื่อยและไม่เชื่อใจใครเขาไม่เชื่อใจคุณนะคะความสัมพันธ์นี้ ทีนี้เรามาดูว่าตอนนี้ <coughs> คุณมองเขาอย่างไร เขาอะนะคะเป็นคนที่ชอบคนยาก นะคะถ้าใครมาแสดงออกว่าชอบเขาหรือทำดีกับเขาเนี่ยเขาจะปฏิเสธเขาจะแสดงออกถึงความเบื่อหน่ายนะตอนนี้เขาเบื่อหน่ายเพราะว่าเขากำลังรู้สึกว่าสิ่งที่ดีที่เขาสมควรได้รับ มันปลุกกระตุ้นเราอะนะในอารมณ์ความรู้สึกที่ดีฟที่ลึกที่เขาอะไม่เคยได้รับจากใครนะคะแต่สิ่งนี้มันจบไปแล้วเขาคิดวนเวียนว่า ในสิ่งที่เขาอะรู้สึกว่าไม่พอใจคุณปฏิเสธคุณไม่ได้รักคุณเนี่ย นะคะ อ่ามันเป็นสิ่งที่ มันเป็นสิ่งที่เขาต้องการให้จบจริงๆใช่ไหมในการปกป้องตัวเขาเองนะคะ สิ่งนี้นะคะเขากำลังคิดวนเวียน นะคิดวนเวียน คิดวนเวียนว่าเออ ตัวเขาอะนะปฏิเสธความรักความปรารถนาดีจากคุณไปและคุณเอ่อตัวเขาเนี่ยนะคะไม่ต้องการที่จะรู้สึกความสัมพันธ์ที่เป็นแบบลึกซึ้งกับใครนะคะ ไม่ต้องการยื้อความสัมพันธ์มันจริงหรือเปล่าอะไรสิ่งเนี้ยคุณกำลังมองว่าคนคนนี้นะคะพอใจคนยากนะแบบว่าสมมติว่าถ้าเราทำสิ่งนี้ให้เขาเขาก็จะไม่พอใจ ต้องทำต้องทำอีกต้องพิสูจน์อีกต้องพิสูจน์อีกพิสูจน์อีกเพราะเขาไม่เชื่อใจเพราะว่าปมค้างใจในวัยเด็กของเขาเขาคิดว่าคนในครอบครัวยังไม่ชอบยังไม่รักเขาแล้วตัวคุณเป็นคนอื่นจะมาชอบเขามารักเขาอ่ะจริงหรือเปล่านะคะแต่ทีนี้พอสิ่งนี้จบไปเขาก็เลยได้มาคิดทบทวนว่า สิ่งที่เขาทำมันพังนะสิ่งที่เขาตอนนี้เหมือนไม่ได้รับความรักไม่ได้รับความรู้สึกเนี่ยมันตีกันนะคะเหมือนคนที่กำลังแยกพลังงานตัวเองไม่ออกว่า ความรักที่เขาเคยได้รับจากคุณกับความไม่ได้รักจากแม่ของเขาหรือ แฟนเก่าภรรยาเก่าของเขาหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ มันทำให้เขาอะไม่เชื่อใจนะคะไม่พอใจคิดว่าคุณอะจะต้องทำอีกพิสูจน์อีกพิสูจน์อีกเพื่อเพื่ออะไรคะเพื่อให้เขาอะลบล้างปมนั้นออกไปนะเขาก็เลยลังเลใจสองจิตสองใจตอนนี้คนคนนี้กำลังคิดถึงนะคะสิ่งที่คุณน่ะ ทำคือมันเหมือนว่า เขาอยากจะเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์ที่ดีและมีการเชื่อใจได้รับความรักที่ดีแต่เขาไม่ยินดีเขาก็เลยพังมันนะพังความสัมพันธ์เขาเป็นคนนั้นที่พังความสัมพันธ์ ทีนี้ตอนเขาเจอคุณเนี่ยนะ มันทำให้ชีวิตเขาเนี่ยได้นึกถึงเรื่องราวในอดีตขึ้นมาเหมือนว่าจะต้องการเยียวยาหรือแก้ไขนะคะจะต้องทิ้งความไม่พอใจความเบื่อหน่ายหรือปฏิเสธอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ใครบางคนที่มอบสิ่งที่ดีให้เขาและเขาก็คงคิดว่าตัวเขาเองอ่ะไม่สมควรที่จะได้รับนะคนคนนี้เป็น energy แบบนี้เหมือนว่าสิ่งที่จบไปเนี่ยสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยหรือเขากำลังเบื่อหน่ายอยู่เพราะว่าตอนนี้คุณอ่ะไม่ได้สนใจไม่ได้พยายามยื้อเขาไว้ไม่ได้พยายามทำดีกับเขาสิ่งนี้มันจบมันจบไปแล้วนะแต่เขาอ่ะอยากเริ่มต้นสิ่งนี้ใหม่สิ่งที่คุณเคยให้เขาถูกไหมคะแต่ทีนี้คนคนนี้ไม่รู้จะทำอย่างไรเพราะเขาอ่ะปกป้องหรือสร้างกำแพงไว้เยอะจนเกินไปเหมือนว่าไม่รู้จะปีนกำแพงออกไปอย่างไรเพื่อคุยกับคุณเพื่อพูดกับคุณหรือพี่หรือเพื่อยื้อความสัมพันธ์เนี้ยสิ่งที่ดีที่คุณเคยทำให้อ่ะให้มันวนกลับมาอีกให้มันกลับมาได้ไหมอะไรสิ่งเนี้ยเขากำลังคิดสิ่งนี้อยู่ว่าเฮ้ย ฉัน ทำไมจะต้องรู้สึกกลัวที่จะต้องเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่หรือใครบางคนที่ ได้รักฉันหรือทำอะไรดีๆให้ฉันทำไมฉันถึงไม่ไม่ไว้ใจไม่ไว้ใจพวกเขาเลยฉันไม่เชื่อใจหรอก นะคะเพราะอะไรอ่ะเขาจะคิดประมาณว่า แกเป็นคนอื่นนะแกจะมารักฉันได้ยังไงในเมื่อคนในครอบครัวยังไม่รักฉันเลยขนาดแม่ฉันยังไม่รักฉันไม่ปรารถนาดีหรือหวังดีกับฉันทำร้ายฉันอะไรสิ่งนี้นะคะเจอคนทรยศในครอบครัวพ่อแม่ญาติพี่น้องเขาหรืออะไรสิ่งนี้นะแล้วแกเป็นใครจะมารักฉันจริงอะไรสิ่งนี้คนนี้กำลังเกิด energy เนี้ยในพลังงานของเขาคือคนไม่ไม่ชอบไม่ไม่เชื่อใจไม่พอใจว่าจะมีใครบางคนที่มารักเขาจริงคุณคิดดูสิคุณเป็นคนอื่นใช่ไหมเขายังไม่ได้รู้จักหรืออะไรดีพอเขาจะเชื่อได้ยังไงว่าคุณจะดีกับเขาโดยขนาดคนในครอบครัวหรือสายเลือดเดียวกันยังไม่เคยรักหรือปรารถนาดีกับเขาคุณว่าจริงหรือเปล่า นะคะคนที่มีกำแพงสูงหรือปิดกั้นตัวเองไม่อยากได้รับอะไรก็แล้วแต่ที่คุณให้อะไรเขาไปโดยทำให้เขามีความสุขสนับสนุนปรารถนาดีนะช่วย support อะไรก็แล้วแต่ในชีวิตเขาที่เป็นสิ่งดีเขาจะเอะใจหรือคลางแคลงระแวงนะคะ เพราะว่าโดยปกตินะสังคมหรือวัฒนธรรมประเพณีของเราจะเชื่อจะยึดมั่นให้เราไว้วางใจคนใกล้ชิดใกล้ตัวเราเช่นพ่อแม่ญาติพี่น้องหรือคนในครอบครัวคนในตระกูลใช่ไหมคะจะคิดว่าเราวางใจและคนพวกนั้นเลยค่ะนะคะจะทำร้ายเราหรือทำไม่ดีกับเราได้มากที่สุดเพราะคนที่เราไว้วางใจหรือวางใจนั่นเองแต่คนคนนี้นะคะตอนนี้ปฏิเสธความรักไปแล้วความรักมันจบเขาแค่โทษตัวเองนะโทษตัวเองว่าเป็นเพราะตัวเอง ที่เคยเจ็บปวดแล้วก็ไม่ยินดีแต่อยากจะเริ่มต้นใหม่นะตอนนี้ความรู้สึกของเขาว่าสิ่งเก่าสิ่งเดิมเนี่ยนะคะ เอ่อกับการที่ไม่เคยได้รับอะไรเลยนะคะไม่มีสิทธิ์เลือกนะคะในชีวิตเขานะคะ จะมีคนบอกแค่ว่าให้เขาทำสิ่งนั้นสิ่งนี้อารมณ์ความรู้สึกการแสดงออกของเขาก็ห้ามห้ามร้องไห้นะทำอันนี้ผิดห้ามร้องไห้นะเป็นผู้ชายห้ามเสียใจห้ามร้องไห้ห้ามแสดงออกความรู้สึกเขาก็เลยเป็นคนที่ไม่กล้าที่จะแสดงออกความรู้สึกในความเป็นจริงนะคะแสดงออกท่าทีบึ้งตึงหรือความเฉยเมยหรือความเบื่อนะคะเช่นฉันไม่ต้องการแกหรอกแกไม่ต้องมารักฉันเพราะเขากลัวการเจ็บปวดเสียใจนะเพราะว่าเขาไม่สามารถรักษาความสัมพันธ์ได้ ตอนนี้มันเป็นเหมือนเหมือนจิตวิทยาของคนที่มันเป็นแบบ avoidance อ่ะจะต้องทำทำให้ความสัมพันธ์คนที่ดีกับเขาอ่ะนะบ้งออกไปความเช่นตัวคุณนะถ้าคุณดีกับเขามากๆเขาจะพังทลายความสัมพันธ์เช่นทำอะไรที่มันแบบแย่ๆให้คุณเห็นนะคะทำพลังงานที่แย่ๆใส่คุณนะคะหนึ่งเจ้าชู้คุยกับคนอื่นหลายคนแสดงต่อหน้าพฤติกรรมต่อคุณให้คุณเห็นถ้าเขาสังเกตเห็นว่าคุณเดินมาเขาก็จะแสดงพฤติกรรมให้คุณเห็นว่าเขาเนี่ยไม่ดีหรอกมันชั่วร้ายอย่ามาชอบเขาเลยอะไรสิ่งนี้คนนี้กำลังเป็นพฤติกรรมนี้อยู่ตอนนี้นะคะทีนี้เขาก็เลยได้มาคิดว่าไอ้การกระทำของเขาในสิ่งเก่าเนี่ยมันทำให้เรื่องนี้จบไปตัวเขากำลังพิจารณาอยากจะแก้ไขก็คือการฮีลใจหรือเยียวยาใจตนเองหรือเหมือนว่า กำแพงที่เขาจากประสบการณ์ที่ผ่านมานะคะมันทำให้เขาเนี่ยเจ็บปวดเสียใจนะอยากจะแก้ไขหรือจะปล่อยหลุดจาก เอ่อมันมันเหมือนกรรมหรือวิบากกรรมที่ฝังไว้ในการกระทำที่ผ่านมาในชีวิตเขานะคะ Judgment เนี่ยมันเป็นการตื่นรู้หรือการหลุดพ้นจากกรรมหรือวิบากกรรมเช่นคนในครอบครัวความรักที่ผ่านมามันหล่อหลอมเป็นตัวเขาเขาอยากจะเริ่มต้นใหม่เพื่อแก้ไขแล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์นะคะเขากำลังคิดที่จะกลับมาหาคุณแล้วอยากจะโทรหาคุณแล้วอยากจะให้ความรักความสัมพันธ์นี้มันราบรื่นแต่เขาอ่ะก็ไม่รู้จะทำยังไงเช่นคุยกับคุณดีไปในระดับหนึ่งพอจะขึ้นอีก step หนึ่งเขาก็จะพยายามพังความสัมพันธ์ด้วยวิธีการต่างๆอะไรก็ได้ที่ทำให้คุณน่ะไม่อยู่ในชีวิตเขาคนนี้เป็น energy นี้อยู่นะหมอมองเห็นถึง เอ่อการกระทำที่เขาอ่ะไม่อยากจะแบบว่าไม่อยากจะแบบติดต่อสื่อสารให้มันราบรื่นอ่ะเหมือนสร้างปัญหาสร้างปัญหาหรือคิดถึงปัญหานะทำปัญหาให้คุณทำให้คุณไม่มีความสุขและเขาก็ไม่ได้อยากได้ความสุขที่คุณทำให้เพราะเขาไม่ชินนะคะหมอกำลังมองเห็นถึงพลังงานนี้นะคะ นะเพราะว่าสิ่งที่ซ่อนไว้นะคะในใต้สำรับนะตอนนี้คนนี้อยู่ในขั้นตอนของการต้องยอมรับในความเปลี่ยนแปลงหรือความการเยียวยาใจนะการฮีลลิ่งจิตใจเยียวยาใจว่าอ๋อแน่นอนแหละมนุษย์ทุกคนไม่เหมือนกันนะคะเขาจะต้องลดความหวาดระแวงหรือคลางแคลงใจนะคะเขาต้องพยายามอย่างหนักมากเลยนะไม่อย่างนั้นคนนี้นะคะถึงจะคุยถึงคุณจะแม้จะดูดีเขาก็จะสร้างสถานการณ์เพื่อให้ความสัมพันธ์นี้จบหรือพังโดยการเยินชาเฉยชาไม่ค่อยโทรหาไม่สนใจให้คุณหึงหวงหรืออะไรก็แล้วแต่นะมันเป็นคล้ายๆสิ่งนี้เขาจะชินแค่ความสัมพันธ์แค่ เอ่อคุยกันคุยกันได้ความสนุกสนานหรือเป็นเพื่อนเป็นมิตรภาพถ้าจะขยับความสัมพันธ์ไปด้วยความรวดเร็วหรือความชัดเจนหรืออะไรสิ่งนี้คนคนนี้ไม่ชินนะคะไม่ไม่ชอบความสัมพันธ์แบบนั้นชอบความสัมพันธ์แบบรู้จักแค่นี้พอห้ามขยับขึ้นไปกว่านี้อีกเขาจะเกิดกลัวนะมีการกลัวมีการเพนิคแล้วก็การปกป้องตัวของเขาเองนะคะคุณกำลังเจอคนนี้อยู่นะราศีเอ่อ ราศีกันนะคะลัคนากันนะคะ เอาละค่ะนะมีราศีอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับคุณนะหมอมองเห็นถึง พลังงานของราศีพฤษภนะคะราศีกัน แล้วก็มีคนที่อายุน้อยกว่านะราศีมิถุนราศีกุม นะมีปัญหาทางด้าน เอ่อสิ่งเก่าๆสิ่งเดิมๆนะคนที่เคยเป็นพ่อม่ายคนที่เคยเป็นแม่ม่ายแล้วก็บางคนอาจจะเป็น ครอบครัวเขาเลิกกันหรือพ่อแม่ไม่ได้เห็นเขาสำคัญนะอะไรสิ่งเนี้ยติดอยู่กับการไม่เชื่อใจนะความสัมพันธ์ที่เจ็บปวดเสียใจนะไม่ว่าเราจะทำดีแค่ไหนเขาไม่เห็นคุณค่าหรอกนะคะให้คุณสังเกตว่าสิ่งที่คุณกำลังเจออยู่นะมันสะท้อนไปถึงตัวตนของเขาได้หรือบางข้อความอาจจะสะท้อนเป็นตัวตนของคุณพลังงานสามารถสลับฝั่งกันได้นะคะไปพิจารณาเองด้วยตัวของคุณเองเพราะเรานะสถานการณ์ของตัวคุณเองในความเป็นจริงคุณก็จะรู้ดีและทราบดีนะคะเพื่อนๆนะ แนวโน้มนะคะในอนาคตนะคะความหวั่นไหวการเริ่มต้นใหม่หมอเชื่อว่าน่าจะมีโอกาสกลับมาพูดคุยและกลับมาเจอหน้า นะมันยังเป็นความรักอยู่ตอนนี้คนนี้จะต้อง จะต้องฟื้นคืนมาเพื่อแก้ไขนะแก้ไขตัวของตัวเองอารมณ์ความรู้สึก เพื่อมาพูดคุยและติดต่อสื่อสารกับตัวคุณนะคะมันยังเป็นความรักอยู่แต่ทีนี้มันยังมีความลังเลใจไม่แน่ใจแล้วก็สองจิตสองใจหรือตัวเลือกทางเลือกนะคะแต่หมอมองเห็นถึงการที่ได้กลับมาพูดคุยนิดหน่อยนะให้รักษาความสัมพันธ์ที่แบบ ให้เริ่มเป็นเริ่มไปแล้วก็ให้เขารักษาตัวของเขาเองไปนะให้เขาทำงานกับตัวเองไปเราไม่ต้องพยายามไปรักษาเขาเราไม่ต้องพยายามไปพูดคุยกับเขามากๆมากๆเยอะๆเพื่อทำสิ่งดีๆทดแทนพ่อแม่หรือแฟนเก่าเขาหรืออะไรเราไม่ต้องทำสิ่งนั้นให้เราเป็นตัวตัวเองว่าเออเขาต้องการคุยผิวเผินเขาต้องการแค่นี้จากเราเราก็ให้แค่นั้นไม่ต้องยัดเยียดอะไรให้เขานะสิ่งที่หมอเห็นสิ่งเนี้ย เขาจะต้องทำงานในความสัมพันธ์และเข้าใจในบริบทของความรักนะคะ ก่อนแล้วก็เชื่อมั่นว่าตัวเขาอะสามารถเริ่มต้นหรือเรียนรู้สิ่งใหม่ได้มันจะเป็นสิ่งนี้นะคะ เอาละค่ะนะราศีกันย์ลัคนากันย์หมอเห็นพลังงานประมาณนี้นะ อย่าลืมนะคะว่าการอ่านพลังงานเป็นการอ่านตามหน้าไพ่นะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะเพื่อนๆนะคอมเมนต์บอกหมอแจนด้วยนะว่าพลังงานนี้มันสะท้อนถึงคุณไหมหรือมันสะท้อนถึงคนของคุณนะคะเพราะว่าเราไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวไม่ว่าไม่ว่าตัวคุณหรือตัวคนของคุณหมออ่านและแปลตามหน้าไพ่แล้วก็เซ็นสายสัญญาณที่ส่งมาให้หมอแจนเอาละค่ะนะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ส่วนใครที่สนใจอยากปรึกษาปัญหาความรักความสัมพันธ์ นะคะที่เรา ไม่สมควรที่จะไปเล่าให้บุคคลอื่นฟังนะคะเพราะทุกวันนี้ นะเอ่อการที่เราคนอื่นรู้ความลับของเราเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าคนไหนที่จะเป็นมิตรกับเราถาวรหรือเป็นศัตรูหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะก็ปรึกษาปัญหาความรักความสัมพันธ์ได้นะคะเราจะให้คำแนะนำนะคะเอาละค่ะคลิปนี้หมอแจนไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ